สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube วิเคราะห์มวยไทยครับ วันนี้ครับจะมาให้ทีเด็ดเอาไปจิ้มเว็บกันนะครับ ศึกลุมพินีโกสปอร์ตครับประจำวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็ผมจะมาให้ทีเด็ดครับเอาไปจิ้มเว็บกันนะสงสัยพักยกจะไม่เปิดกันครับเพราะเนื่องจากไม่มีเซียนนะครับ แฟนมวยเข้าไปชมในสนาม ลุมพินีนะครับ ผมให้ทีเด็ดไปจิ้มเว็บเอานะครับ ผมชอบไปที่ปีใหม่ ปอกอบเกลือนะครับ ผมจิ้มเว็บไปตอนนี้ ผมจิ้มไป 27,000นะครับ ผมจิ้มไป 27,000นะครับ คู่ปีใหม่ปอกอบเกลือนะครับ ผมจิ้มเพราะอะไรนะครับ ผมไม่ได้รู้จักมวยทั้งคู่เลยครับ แต่ว่าเลทตอนเช้าเปิดมาเสมอไปทางด้านของ 3G เพชรบ้านนานะครับ แต่ตอนนี้ไหลต่อครับไหลต่อไปทางด้านของปีใหม่ปอกอบเกลือนะครับ ก็เล่นที่ปีใหม่ปอกอบเกลือครับ ผมให้ทีเด็ดไปจิ้มเว็บเอาแล้วครับ แล้วอีกคู่ครับแล้วอีกคู่แล้วผมชอบไปที่ ของทางด้านของคู่ เพชรศิลา ชนานันท์นะครับพบกับนาตาลีสอสลาชีพนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ เพชรศิลาครับชอบที่เพชรศิลาชอบที่นาตาลีครับชอบที่นาตาลีสอสละชีพนะครับ ให้เด็ดจิ้มเว็บกันสองคู่แล้วสองคู่ครับให้จิ้มเว็บกันสองคู่นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ปีใหม่ปอกอบเกลือนะครับและคู่หนึ่งนาตาลีสอสละชีพนะครับ ก็สมาชิกไปจิ้มเว็บครับคนละพันสองพันนะครับ ไม่ต้องไปจิ้มอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถแต่งตัวบังทุนได้นะครับ ก็จิ้มไปแค่คนละพันสองพันนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ ให้ทีเด็ดครับปีใหม่ปอกอบเกลือแล้วก็นาตาลีสอสละชีพนะครับก็ขอให้ท่านนะครับติดตามผมนะครับ กดติดตามกดไลค์และกดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาทัศนะมวยไทยครับ วิเคราะห์มวยไทยให้สมาชิกเอาข้อมูลไปต่อสู้กันหน้าตู้ ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ